สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู
ทำไมไม่มีแม่ เขาไฟไหม้บ้านแล้วแม่เขาก็กอดเขาไว้เขาก็เลยรอด เขาก็เลยรอดอยู่คนเดียวแล้วน้องเขาก็ตายแล้วแม่เขาก็เสียชีวิต ตากับยายก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ที่นี่ค่ะ
ฟังเอาเรียนให้สูงให้สุดเลยนะ
ชื่อสุวรรณครับ
มีนามสกุลไหมครับ
ไม่มีครับ
อยู่ชั้นปอะไรครับ
ป.5 ครับ
อายุเท่าไหร่
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ
อายุ12ครับ
ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้ คุณ หันมอง โรงเรียน ของหนู
อย่าท้อแท้ นะครู จงอยู่สู้ด้วยดวงใจ หนูเด็กน้อยบ้านไพร ขอเป็นแรงใจให้คุณครู
ทนลำบากตรากตรำสู้งานกลางป่ากลางดอยเพียงเพื่อให้เด็กน้อยได้เรียนได้รู้วิชา ถึงเหน็ดเหนื่อยยอมทน เพียรสอนคนให้รู้ให้เด็กน้อยมีครูคอยชี้แนะแนวทางถึงจะห่างทางไกลไกลแสนไกลเพียงไหน เพื่อเด็กน้อยบ้านไพร ได้เรียนได้รู้วิชา ถึงลำบากเพียงใดร่างกายไม่เหนื่อยไม่ท้อเพื่อดวงตาที่รอคอยครูอยู่ด้วยความหวัง หวังเป็นเทียนนำทางสร้างชีวิตสดใส ให้เด็กน้อยบ้านไพร มีเทียนใจส่องนำ หวังเป็นเรือลอยลำข้ามสายทานเฉียวไหล ให้เด็กน้อยบ้านไพร ไปถึงฝั่งที่ฝัน ทุ่มเทกายและใจ ให้เด็กอยากไร้ได้มี ผู้ชี้ทางความดี ดังแสงกลางทางมืดมน ทุ่มเทด้วยพลัง เพื่อสร้าง หวังเด็กน้อย ดังดินแล้งแห้งคอย สายฝนพรำพรางพรม
สวัสดีค่ะ เยี่ยมใหม่เมื่อก่อนใช่ค่ะ สวัสดีครับคุณครู
ทุ่มเทกายและใจ ให้เด็กอยากไร้ได้มี ผู้ชี้ทางความดี ดังแสงกลางทางมืดมน ทุ่มเทด้วยพลัง เพื่อสร้างหวังเด็กน้อย ดังดินแล้งแห้งคอย สายฝนพลำพลางพรม
อย่าท้อแท้ นะครู จงอยู่สู้ด้วยดวงใจ หนูเด็กน้อยบ้านไพร ขอเป็นแรงใจให้ครู หากท้อแท้ได้ขอใจครูอยู่ข้างกัน เป็นสะพานสัมพันธ์เชื่อมฝันของหนูเด็กน้อยหนูมีครูอยู่เคียงส่งเสียงรำพร่ำสอนหนูขอกราบอ้อนวอนอย่าหนีห่างร้านไกล หนูมีครูนำทางขออย่ารั้งไปไหน อยู่เป็นแม่พิมพ์แห่งไพร อยู่เป็นดวงใจเด็กดอย หนูมีครูนำทางขออย่ารั้งไปไหน อยู่เป็นแม่พิมพ์แห่งไพร อยู่เป็นขวัญใจเด็กดอย
ในการเดินทางมาของคณะพิจารณากองทุนการศึกษาในครั้งนี้ มีบางช่วงที่มีอุปสรรค ประสบกับสภาพการเดินทางที่ย่ำแย่ แต่จิตใจของคณะที่ร่วมเดินทางกลับเข้มแข็ง เราได้เห็นความมีน้ำใจ ความเสียสละ ความเอื้ออาทร เราต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ นั่นก็คงเป็นเพราะว่า เราต่างมีวัตถุประสงค์เดียวกัน คืออยากให้เด็กชายขอบได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และที่สำคัญคือเป็นคนดีของสังคมตลอดไป